มาที่ไหนอยู่ตรงไหนน่ารักขนาดไหน จะบอกเลยว่าบรรยากาศแบบนี้หายากมากเลย ดิฉันเจอสองที่ที่สุพรรณกับที่เพชรบุรี แต่เลือกที่นี่เพราะว่าใกล้กรุงเทพ ราคามินิมอลมาก แล้วก็สถานที่บอกเลยว่าเป็นคนที่ชอบแบบนี้ถึงเลือกมาตั้งใจมาคนเดียว แต่ในความเป็นจริงมีคนมาเซอร์ไพรส์ก็เลยไม่ได้มาคนเดียว ที่นี่ชื่อว่ากระท่อมริมทุ่งโฮมสเตย์นะคะ อยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ก็ไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตแล้วเจอจริงๆจะมาตั้งแต่ต้นปี 67 แล้วค่ะ แต่ว่าคิวเต็มมากเสาร์อาทิตย์ไม่เคยว่างเลย พอมารอบนี้ลองจองดูเล่นๆกลับได้ก็เลยรีบจองมาเลยนะคะ จะเป็นลักษณะรีสอร์ทเล็กๆมินิมอลเป็นโฮมสเตย์ง่ายๆนะคะ มีอยู่ประมาณ 4-5 หลังนะคะ จะมีแอร์เนี่ยอยู่ประมาณ 4 หลัง แล้วก็เป็นกระท่อมเถียงนาใช้พัดลม 1 หลังนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 650ถึง950 นะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้อากาศเย็นเราก็เลยเลือกแบบที่เป็นพัดลม เป็นกระท่อมเถียงนาน้อย ซึ่งกระท่อมเถียงนาน้อยเนี่ยคนจะแย่งกัน เพราะว่ามันเป็นบรรยากาศบ้านไร่ชายทุ่ง สงบสงบเรียบง่าย เป็นอะไรที่แบบว่า ชอบอะชอบแล้วก็แสวงหามา อยากมาอยู่แบบเนี้ยใช้ชีวิตอย่างเงี้ยพอดีเสาร์อาทิตย์นี้ว่างก็เลยมาเลยชวนเพื่อนมา ไม่มีใครมาก็เลยตัดสินใจมาคนเดียว แต่ว่าตอนตี 4มีคนมาโทรศัพท์มาหาให้เปิดประตูมาเซอร์ไพรส์อ่ะเราก็เลยมีเพื่อนขับรถมาก็ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนกันนะคะ
แอบส่อง
นี่ ที่เนี่ยเขาก็จะปลูกผักสวนครัวไว้เต็มนี่อันนี้เป็นคุณแม่เจ้าของบ้านนะคะ คุยกันสนุกเล่านู่นนี่นั่นเหมือนเป็นบ้านตัวเองเหมือนบ้านมาเยี่ยมญาติเลยค่ะ ไม่รู้สึกว่าเหมือนเป็นมารีสอร์ทหรืออะไรเลยอ่ะอันนี้จะเป็นห้องที่เป็นห้องแอร์นะคะ บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ ง่ายๆ มีห้องน้ำเป็นสัดส่วน ห้องอาบน้ำแยกนะคะ มีระเบียง มีลมโกก จะเป็นทุ่งโล่งๆนะคะที่ทางเดินจะไปตรงแถวแถวเถียงนา ก็จะเป็นปลูกผักสวนครัวไว้ข้างทาง นะคะ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้ชอบอะไรที่มันหรูหราหมาเห่า แต่ชอบบรรยากาศบ้านไร่ชายทุ่งเงียบๆ มานั่งแบบ มาพักผ่อนจริงๆ มานั่งฮีลใจจริงๆ ก็เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ ฟ้าคือฟ้าน้ำคือน้ำนาคือนา ทุ่งนาคือทุ่งนา ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งหลังนะคะ ที่เป็นห้องแอร์ แล้วก็ จะมีมะนาว มีตะไคร้ มีข่าอะไรเขาก็ปลูกไว้สองข้างทางนะคะ มีกล้วย มีมะละกอ มีดอกไม้ มาแล้วรู้สึกได้ว่า เอ้ย ตรงนี้แหละที่เราอยากมาพักผ่อนจริงๆ เราไม่ได้ต้องการความหรูหรา เราไม่ได้ต้องการความไฮโซ เราไม่ต้องการความแพง แต่เราต้องการ ความชอบ เราชอบที่ไหนเราหาที่นั่น เราก็มาเจออันนี้ก็จะเป็นห้องแอร์เหมือนกันนะคะ ห้องน้ำอยู่ข้างล่างที่พักอยู่ข้างบน เราก็ขออนุญาตเขาเดินขึ้นไปข้างบนเพื่อจะไปถ่ายรูปห้องนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นนามองออกไปไกลๆเลยนะคะนี่ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็มาได้นะคะ ใกล้ๆกรุงเทพ2 ชั่วโมงครึ่งเส้นถนน 340 ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะคะ ติดแป๊บเดียวไม่ได้ติดนาน ตอนแรกคิดว่าจะติดเยอะก็มาตามทางปกติเลยใช้ Google นำทางมานะคะ อยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชอันนี้เป็นห้องแอร์ก็เป็นไม้ฝาขัดแตะนะคะ แล้วก็เป็นไม้ไผ่ประกอบกันมา ไม่ได้เป็นปูนไม่ได้เป็นอะไรหรูหรานะคะ ถ้าคุณชอบแบบนี้ที่นี่เหมาะค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่สำหรับตั้งอาหารตั้งของกินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเปลใต้ถุน อันนี้ก็จะเป็นบอดี้การ์ดนะคะรปภค่ะ มี 2-3 ตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเถียงนาน้อยที่ใครๆมาก็จะจองกันแต่ตรงนี้ อันนี้จะมีแต่คนจองมาที่ไม่เคยจองได้อะแต่รอบนี้จัดว่าฟลุกมากนะคะ เป็นบรรยากาศแบบชิลๆเห็นไหมก็ได้บรรยากาศแบบนี้เป็นห้องพัดลมนะคะ เป็นหลังเดียวที่เป็นห้องพัดลมตอนแรกเขาจะรื้อทำเป็นห้องใหญ่ แต่ว่าลูกค้าก็ request มาว่าไม่เอาไม่ให้รื้อเพราะมีคนมาพักตลอดลูกค้ามาตลอดนะคะ ก็คืนนี้ก็นอนกลางมุ้งเปิดพัดลมเขาบอกว่ากลางคืนหนาว ใครที่อยากจะมาพักบรรยากาศแบบนี้ก็ติดต่อมาได้นะคะ กระท่อมริมทุ่งอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ก็จะได้บรรยากาศแบบนี้ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าท่องเที่ยวนะคะ ใครชอบวิถีชีวิตง่ายๆ มาแล้วเหมือนกับมาพักบ้านญาติก็มาได้เลยนะคะ ราคาไม่ถึง 1,000 บาท ใกล้แล้วก็ได้ไปเที่ยวที่ตรงอื่นด้วย แล้วก็ได้บรรยากาศอีกหนึ่งบรรยากาศบรรยากาศชนบท เรียบง่ายเชิญนะคะ เชิญมาที่นี่เดี๋ยวก่อนที่เขาจะปิดกิจการค่ะ